แล้วครับแล้วครับปักงี้ครับผม นี่เด้มันหลุดมือแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว แต้มงามพี่น้องเปิดกล้องบ่ทันมังกัน มันสวบเล่งด่วนโพดพี่น้องเอ้ยแต้มงามพี่แต้มงามพี่ตัวนี้ก็ดีพี่น้อง ครับผม พี่น้อง ใส่งามเลยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยาอยาอยาพี่น้องขอเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เสียดายเสียดายเปิดกล้องบ่ทันพี่น้องเอ้ย ด่วนพี่น้อง มีแต่ดีนปุ๊บปับปั๊บปั๊บปั๊บ เก็บกันพี่น้อง ครับพี่น้อง สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อแบตเตอรี่ก็เหลือน้อยหน่อยพี่น้อง อีกอย่างกับความจำโทรศัพท์ก็ ตั้ง200กว่ากิกพื้นที่ก็เต็มไว้ขนาดพี่น้อง ก็ไล่ลบภาพลบหยังออกเรื่อยๆอยู่ ลบวิดีโอลบหยังออกเรื่อยๆก็ยังก็เต็มคือเก่า พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเต็มมันประว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย บางช็อตเราบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันสักคราวพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ ว่าจะได้มือนี้จะหมานซ้ำใดครับผม โอ้ยน่าเสียดายพี่น้องเอ้ย น่าเสียดายได้ถ่ายให้พี่ให้น้องมึง อยากสู้นะพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ บักใหญ่เลยพี่น้อง สายเติบดึงบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย พูด พูด บักใหญ่พี่น้อง ดึงบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ลากขึ้นแล้วกันแท้เลย คันเบ็ดมันก็อ่อนเนาะมันเป็นคันไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยหมานอยู่พี่น้องมือนี่หมานอยู่มีแต่ใส่งามๆพี่น้องเลย โอ้ย โอ้คักเลยนะ โอ้ย สั่นหมดพี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่ย่าน มันหลุดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยจักก็ได้เตรียมมาละจังไปสรุปผลงานอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย สรุปผลงานการทุกเบ็ดมือนี่ครับผม ลองสั่งเบิ่งพี่น้องโอ้ย โลเนาะ โอ้3 โลกว่าอยู่พี่น้อง3 โล 2แต่ว่ากระสั่งนี่จักสิตัวใดพี่น้องเลย เอาเดี๋ยว เทออกผลงานสรุปผลงานกันพี่น้อง กระมันอยู่มือนี่พี่น้องมีแต่ใส่งามๆอยู่ดอก ครับผม โอ้แต่ว่าฮ้อนหลายพี่น้องเลย แล่นเข่าเตะห่มออกจากห่มนั่นเข่าห่มนี่ ได้กี่ตัวกี่แต้มกัน บ่นับเลยพี่น้องเลย บางโดยมากก็ไม่ได้ทายถ้ำหรอกพี่น้องพี่น้อง โอ้ นะครับพี่น้องมีแต่ใส่งามๆพี่น้องเลย ได้จักไล่แล้วดิ1 2 3โอ้อันนี้ก็ตัวน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆก็กินได้พี่น้อง พี่น้องรุ่นนี้ รุ่นใส่ปนนี่ก็พี่น้อง2 แต้ม3 แต้ม 4 แต้ม ใส่ใหญ่ก็1 2 3 4 5ปลาเก้าตัวพี่น้องเลย โอ้ นี่แหละผลงานพี่น้องเลย ไหน จะขีดตัวนี้พี่น้องเลย โอ้ ปานโถ กระสั่งครึ่งกิโลตัวนี้พี่น้อง เอ้า เบาๆนั่นก็ได้ปานนั้นบอกให้พี่น้องโอ้ยกระสั่งมันไปพี่น้องเลย โอ้ครึ่งกิโลคือเก่าพี่น้องเลย กระสั่งก็ดีบ่ครึ่งกิโลหรอก3 ขีด 2 ขีดนี่แหละพี่น้อง กระสั่งมันห่างกันทั่วพี่น้อง ครับผมนี่แหละพี่น้องผลงาน เอา โอ้ โอ้ คนนี้นี่โอ้คนนี้เท่าไหร่น้อยเนาะ โอ้เกือบโลพี่น้องเลย8 ขีดเพิ่นนี่ เพิ่นนี่8 ขีดพี่น้องนี่ครับผม ใส่ร่องลงมาเลยก็สิ สยอง โอ้เพิ่นนี่7 ขีด6 ขีดกว่า มันมาแล้วครับผม ก็ผู้ใดชอบคลิปหาอยู่หากิน แบบบ้านๆแบบหากินของนำธรรมชาติครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนอะคนมาใหม่ก็ดีพี่น้องเอ้ย จะได้ให้สัญญาณแจ้งเตือนติ๊งๆครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ก็พอให้เป็นกำลังใจ พอได้ถ่ายทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ กับคนทำคลิปก็โอ้ยคลิปของผมก็ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย จักสู้แดดสู้ฝนสู้ส่วนสู้แนวเลยพี่น้องใส่มานะอดทนซัวสิออกมาแต่ละคลิปก็ดีพี่น้องเอ้ย คันสิคลิปทำกับข้าวกับปลาทำอาหารก็หักดีอยู่หรอกแต่ว่าผมก็บ่ถนัดทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ถนัดในการทำคลิปกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย ครับผมก็ขอบคุณ ที่เขามารับชมมาติดตามมาให้กำลังใจกันครับผมมาคอมเมนต์ก็มอบความรู้สึกดีๆให้ซึ่งกันและกันครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คนหลงทาง 3ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเจอกันที่ใหม่นะพี่น้องเนาะ